นักสู้นะครับที่ทำการต่อสู้ผ่านไปแล้วนะครับ ให้กรุณาเอาอุปกรณ์ป้องกันป้องกันมือที่โต๊ะกรรมการด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม เดโชติ เหี้ยมกว่านี้ไม่มีในโลก
ฝ่ายน้ำเงิน
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจนักสู้นะครับ เดชโชตินะครับสไตล์การชกเป็นมวยไทยนะครับ นักสู้คู่ต่อไปนะครับคู่ที่เก้านะครับ รุ่นน้ำหนักไม่เกินห้าสิบสี่กิโลนะครับฝ่ายแดงบัวโลหิตนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับดอกเบเยอร์นะครับเตรียมตัวเลยนะครับ คู่ที่สิบนะครับ ประกาศนะครับประกาศนะครับท่านเจ้าของรถนะครับสี่นอนเนทะเบียนสี่นอนเนสามสามหกสามนะครับขอความกรุณาเลื่อนรถนิดนึงนะครับ
โอ้ เสียงปรบมือดังๆครับเสียงปรบมือดังๆคู่นี้สนุกมากครับผม
โอ้ สูสีครับสูสี
ได้เห็นหน้าหล่อๆสวยๆชัดๆนะครับ
เอาของเก็บไปด้วยนะครับที่ระลึกนะครับไว้ที่ระลึกครับ ไปแล้ว
เดโชติโชติ